ทุกคนคงจะรู้จักบิลลี่หรือไอซ์แมนใช่ไหมครับ ใช่ครับ เราจะมาพูดถึงตัวละครอย่างไอซ์แมนกัน ว่าทำไมอยู่ดีๆเขาถึงประกาศว่าตัวเองเป็นเกย์และชีวิตความรักของเขามันเป็นยังไง มาดูกันเลยครับ เริ่มจากครอบครัวเขาก่อนเลย คือแน่นอนว่าครอบครัวเขาเนี่ยเป็นคนที่เกลียดพวก mutant อย่างมาก ถ้าเกิดใครที่ดูX-Men United มาก็จะเข้าใจดีว่าพ่อกับแม่เขาไม่ชอบ mutant หรือแม้กระทั่งน้องชายเขาเองก็เกลียด mutant มาก เพราะว่าในเหตุการณ์ใน X-Men United น้องชายของเขาได้โทรหารัฐบาลให้มาล่าของเพื่อนของพวกพี่ๆเขาไป แน่นอนว่าบ๊อบบี้นั้นก็ไม่เหลือใครแล้ว เพราะว่าครอบครัวเขาเกลียด mutant ไปแล้วก็รวมถึงตัวเขาด้วย ก็เราก็เลยจะมาดูความรักของเขากันดีกว่าว่า จะมีใครบ้าง มีโอปาทานานากะ ก็เป็นเพื่อนรักและก็เป็นรักแรกของบ๊อบบี้ และเป็น รักเดียวมั้งที่คบกันยาวนานครับ แต่สุดท้ายก็ต้องเลิกลากัน ต่อมาก็จะมี อาลี เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน เพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง ก็เป็นเพื่อนสาวที่บ๊อบบี้สนใจช่วงวัยรุ่น แต่ก็ไม่ได้คบรักกัน แล้วก็จะมี ไคลี่โจน อีกหนึ่งสาวที่มีบทช่วงต้นของ X-Men ก็ เป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับบ๊อบบี้เหมือนกันครับ แต่ก็ไม่ได้คบกันครับ ต่อมาก็จะมีจีนเกย์จีนเกย์อันนี้ไม่ใช่เลยคือตัดออกไปเลย แค่เป็นเพื่อนกันแต่เคยชอบกันไหมเคย แล้วก็จะมีคิตตี้ แล้วก็จะมีคิตตี้กับโลกแล้วก็ ไมเคิลแม็กกี้ เอาเริ่มจากโลกก่อนเลยโลกเนี่ยคือแน่นอนว่าตัวของบ๊อบบี้เนี่ยใครที่ดูฉบับหนังมา จริงๆแล้วใน comic เนี่ย โลกกับบ๊อบบี้เนี่ยเขาไม่เคยได้คบกัน แต่แค่ในหนังอะมันเล่ามุมมองใหม่เฉยๆ ต่อมาสตอมเนี่ยคือในบางช่วงของบ๊อบบี้เขาต้องรับผิดชอบตัวเองครับที่เขาต้องเป็นฮีโร่คิตตี้นี่คือชัดเจนครับว่าเพราะว่าใน comic บางเล่มเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยเขาเคยคบกัน แต่สุดท้ายก็ต้องเลิกลากันเพราะว่าคิตตี้เขามองว่าบ๊อบบี้มันไม่ใช่สำหรับ เขาเรียกมันไม่ใช่คนที่ใช่ ต่อมาก็จะเป็นไมเคิลมิกกี้ก็เป็นคู่รักชายในฉบับของไอซ์แมนครับก็ปี 2016 ครับที่เขาได้ประกาศว่าตัวเองเป็นเกย์ครับก็ชีวิตของไอซ์แมนเนี่ยก็ อาภัพละความรักมากนะครับ ผมว่ารักแรกของเขาเนี่ยผมว่าก็ดีนะคบกันมายาวนานแต่สุดท้ายก็ต้องเลิกกัน เพราะว่ามันก็เข้าใจได้ เพราะว่ามันต้องต่างคนแยกย้ายกันไป เติบโต จริงๆเรื่อง LGBTQ เนี่ยอันนี้ผมจะไม่พูดอะไรมากหรอก เอาแค่ว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน ช่องนี้ก็ ตอบรับคุณได้ทุกเมื่อไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ก็ขอแค่ว่าคุณอย่าไปเบียดเบียนเขาอย่าไปบูลลี่เขา อันนี้ผมพูดสำหรับคนที่ ชอบไปบูลลี่เพื่อนหรือบูลลี่เพื่อนนั่นแหละที่เป็นพวก LGBTQ เพราะว่าผมเองก็มีเพื่อนที่เป็นประเภทนี้ ซึ่งผมก็สงสารเพื่อนมาก ก็อย่าเอาไปทำตามนะครับ ก็คลิปวันนี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้ครับ เพราะมันเป็นเรื่องราวของบ๊อบบี้ ถ้าเกิดอยากให้ผมทำคลิปเต็มก็ ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วย